ดูลูกค้าคนนั้นสิ สภาพอย่างมันอ่ะ คงไม่มีปัญญามาซื้อหรอก คงได้แค่มาดูๆเท่านั้นแหละ
ปล่อยให้มันดูไปเถอะแก เราก็ไม่ต้องไปบริการมันหรอก เดี๋ยวมันดูเบื่อเดี๋ยวมันก็ไปเองแหละ
น้องครับ พี่ขอดูรถคันนี้หน่อยครับ
<laughs> น้องคะ
น้องคะขอดูรถคันนี้หน่อยค่ะ
ขอดูรถคันนี้หน่อยค่ะ เสียเวลา
สนุก
อันนี้ไหมนี่ไหมไง สีแดง สีแดง สีแดง
น้องครับ
สวย
พี่ขอดูรถคันนี้หน่อยครับ นี่น้อง ถ้าน้องไม่ขายพี่ไม่ซื้อก็ได้นะ
ถ้าน้องไม่ขายพี่ไม่ซื้อก็ได้
น้องไม่ขายก็ไม่ซื้อก็ได้สภาพแบบเนี้ย ตังค์ถึง100จะมีหรือเปล่า
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าสนใจรถคันไหนดีคะ
อ๋อ ผมสนใจรถคันนี้ครับ
ได้เลยค่ะ คุณลูกค้ารอสักครู่นะคะ เดี๋ยวฉันจะเอากุญแจมาเปิดให้ชมค่ะ
โถ่เอ้ยยายดาว ชาตินี้คงขายให้มันได้หรอก
คุณลูกค้าคะกุญแจได้แล้วค่ะ
ตกลงผมเอาคันนี้ครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเชิญคุณลูกค้าทำสัญญาด้านนี้เลยนะคะ เชิญค่ะ นี่เป็นเอกสารสัญญาซื้อขายนะคะ
หรือว่ายายดาวมันจะปิดการขายได้วะ
ฉันว่าไม่หรอกแก ดูสภาพมันสิ คงไม่มีปัญญาหรอก
เออ จริงอย่างที่แกว่า
คุณครับ ก่อนที่ผมจะซื้อเนี่ย ผมขอพบผู้จัดการหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณลูกค้ารอสักครู่นะคะ เดี๋ยวฉันไปตามจัดการมาให้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ผมชื่อเมิ่นนะครับ เป็นผู้จัดการของที่นี่ ถ้าลูกค้ามีอะไรให้ผมช่วยเนี่ยบอกผมได้เลยนะครับ
พอดีมีเซลล์ของคุณไม่สนใจที่จะบริการผมแถมยังพูดจาดูถูกเหยียดหยามผมอีก
เซลล์คนไหนครับ เดี๋ยวผมจัดการให้เองครับ
สองคนที่อยู่ข้างนอกนะ
คุณดาว เดี๋ยวคุณมาเรียกสองคนนั้นมาพบผมหน่อยนะครับนาแปมขอโทษคุณลูกค้าท่านนี้เดี๋ยวนี้
ลูกค้า
ผมซื้อเงินสด ทำไม ยังเห็นเก่งอยู่เลย คิดว่าผมไม่มีปัญญาซื้อเหรอ
เปล่าค่ะเปล่า
คุณต้องให้พนักงานสองคนนี้ คุกเข่าขอโทษผมก่อน ถ้าไม่งั้นผมไม่ซื้อ
คุกเข่าขอโทษลูกค้าเดี๋ยวนี้
เออ พวกเราสองคนต้องขอโทษคุณลูกค้าที่พูดจาไม่ดีใส่นะคะ
ใช่ค่ะฉันต้องขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า
ผมจะบอกให้นะ คนเราทุกคน ค่าความเป็นคนเท่ากันทุกคน มีศักดิ์ศรีความเป็นคนเหมือนกันทุกคน อย่ามองคนแค่ภายนอก ถ้าคุณยังไม่รู้จักเขาดีจริงๆ คนที่คุณมองว่ารวย เขาอาจจะจนก็ได้ ส่วนคนที่คุณมองว่าจน เขาอาจจะรวยล้นฟ้าก็ได้ คุณทำงานด้านบริการ ก็ต้องบริการลูกค้าให้เท่าเทียมกัน ไม่ว่าเขาจะแต่งตัวแบบไหน เขาก็คือลูกค้า เขาเข้ามาดูรถ เขาก็คือลูกค้าคุณก่อนที่จะดูถูกใคร มองดูตัวเอง ว่าทำหน้าที่ของตัวเองดีแล้วหรือยังคุณผู้จัดการครับ ตกลงผมซื้อรถคันนี้ครับ ส่วนพนักงานสองคนนี้ คุณจะจัดการยังไงก็แล้วแต่
นาแปมผมไล่คุณออก ผมต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะครับ กับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ไม่เป็นไรครับ แต่พนักงานท่านนี้บริการดีมาก คนดีก็ต้องชื่นชม คนไม่ดี ก็ต้องกำจัดทิ้ง
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณลูกค้า